โอ้ยไปเงินไปเรื่องลูกหลานหาหนูขึ้นมา
นี่นี่เคลียร์มันเคลียร์มัน
หมูป่าตกน้ำแห้งนอนบ่หลับเบิดขึ้น ไปฉีดยา เอายาฆ่าเขียดผสมหนาวะ เขียดของอีค่ายค่ายค่ายขี่รถเป็นน้ำกัน ว่ากูสั่งไว้ <laughs> ฮะ
เครียดว่าเขาอันเฮ็ดหลานตกน้ำติ
อ่า
หันละเคลียร์มัน
ใจล่ะสุเห็นได้
นี่นี่เคลียร์มันนี่เคลียร์มัน พูนเคลียร์หนึ่งทางในพูนเห็นบ่
อันนั้น
บ่แม่นในเข้าไปเด้ผิวพูนทั้งพูน นี่แม่นหมดละเคลียร์มันอยู่นี่อยู่นี่มันสิเป็นมีเคลียร์อยู่
จม ตนเนาะเฮ้ย
อืม
มึงล่ะบ่ห้ามบ่ไปละอีหลาห้ามมันตกว่ามึงหัวเฮา ก็ว่าเป็นหยัง
<laughs> จมให้ หลานว่าหลานตกน้ำ
ตามไปอยากไป ไม่เห็นคน บ่ไปไปอยากไป ได้หนึ่งจำได้อันหนึ่งได้ไหมมาหรอก
ตุยาเฒ่าพี่น้องมาพ้อปลา อืม มาพ้อปลาขอนมากวนมันแซงพ้อปลาขอนเอาปลาขอนเซย บ่ได้อันหนึ่งก็มันได้อันหนึ่งว่าซั่นเฒ่าว่า
หนึ่งได้หนึ่งตัวหากินเนาะ
มีปลาใหญ่บ่
เขาจะเขาหน่อยสองตัว
โอ้ปลาขาวน้อยสองตัวพุ่นบ่อนอยู่ทางพุ่น
โอ้ โอ้ มาเนี่ยลูก
ตายตายตาย
มาเนี่ย
สิไปกวนมันต่อ
มาเอาป่าสักเกิน
อายุแปดสิบเอ็ดแล้วพี่น้อง คนหยังมาดูว่ามันค่ะ ดูย่าเฒ่า ได้จักหัวมันวันหนึ่งค่ะ
มันหัวนึง ทำไมกูว่าเห็นหูเนาะ นี่ทำเอา
เจ้าลงไปจังใดนี่ ป้าเจ้าก็มีความสามารถค่ะแท้เบิ่งดูล่ะ
จ้องไม่ลงหลุด
อืมจ้องไม้ลงไป
เจ้าจ้องเอามันหัน
โอ้เบิ่งหม้องนี้เมตรหนึ่งคักๆอยู่นี่ แล้วเบิ่งปลาบ่อึดบ่อยากลูกเอาไปให้ขังรั่วรั่วอยู่
เฮ้ย
จักพู้นน่ะอยู่เทิงพู้นน่ะ ข้อยลงบ่ได้ข้อยเป็นมื้อนั้น
ล่องรอดน่ะนะจ้องอันนั้นตูดรูดลงหัน
ข้อยเหยียบไอ้นั่นล่ะตีนข้อยบาด เขาบ่ได้ว่าแล้วแม่แม่นี่แม่ตัวนึงโอ๊ยบ่ไปแล้วไปแล้วปลาน้อย ไปไป
พ่วงมันไหล มันได้เต็มถุงนี่
อืม อัน อันหมู่บ้านนี่ไปกลมันแซงแล้วมันไปเหยียบเปียกหอยเลยบ่กล้าลงนำเลา มันอักเสบมันหยังมันสิยาก จักหน่อยก็เหี่ยถุงหั้นถือดีดีแหน่เอาทางปาก
เป็นรักทรัพย์สิเนาะ
ทางปากมันขึ้นไปเถาะ
อืม
ห้องมันบกน้ำบกบ่เคยย่างมาเบิ่งจักเที่ยมากวนมันแซงก็กวนแต่มันแซง บ่เคยย่างมาเบิ่งว่าห้องมีน้ำจักเที่ย ดูคักพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าอิหยังคือดูคัก แปดสิบเอ็ดปีนะสิแปดสิบสองแล้ว บ่อยากพามาลูกเพิ่นว่าอย่าพาเลาไปหลายเลาปวดเอวปวดหยังเลาก็คุมพามา มื้อนี้บ่ได้มันแซงเลาลงเอาปลาเสย
น่ะภาพแย่
ผู้เจ้าของน่ะบ่คิดพ้อว่าสิลงฮอดเอาปลา
น่ะไปภาพไปแก้
มื้อนี้มากดมันแซงบ่ได้สิพาไปแก้ ปลาเค็งบ่
อืม เลี้ยงแบบเขาหน่อย
อืม เดี๋ยวไปกวนมันอยู่หั้นก่อนเด้อ
อืม
เดี๋ยวอยู่หั้นเคียหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวไปกวนแล้วสิออกมาเอาปลาก็เอาปลาซะ
อืม
ปลาอยู่หม้องนี้ล่ะ สิขึ้นจั่งใดบัดนี้แม่เอ้ย
จักละค่อยขึ้นไปดอกแต่ลงก็ยังลงได้
เวรกรรม แต่ลงก็ลงได้พะนะ พี่น่ะอยู่ทางพี่น่ะ ทางหลังพี่
แห้งตัวติดตัวงูมันหาไปขาย
อืม
ดูอีหลีเด้อ ตื่นขึ้นมาแล้วได้เลยดิเงิน
อืม
เห็นดับดับอยู่นี่ไปตายทั้งไหนเนาะ เห็นลูกปากห่างสิมากิน
พุ่นน่ะ ทางใต้
ไปแล้วมัน
เอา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  ไปแล้วข้อยเห็นมันแซงหั้นเคียหนึ่งข้อยก็ถางไว้เจ้า ว่าเจ้าจะไป
โอ้ยอยาก
เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาแก้ตัวก่นมันแซง
จะซื้อจะขาย หากินได้ก็หากิน วะ ใจลอยใจแลดีแท้
เลิกว่าซั้นวันนี้จั่งใดจั่งไปจ่องลงไปได้ <laughs> คนหยังคือมีความสามารถคักเว้ย เบิ่งดูหม้องลง ค่อยค่อยขึ้นมาเด้ออย่าให้มันเจ็บนั่นเจ็บนี่เด้อ
เออ
ตุค่าจ่มให้ข้อย เพราะข้อยพาเจ้ามาทั่วทีป
น้อยเฮ็ดคนกินคนทาน
ปรากฏมันแซงคือเก่าพี่น้อง เบิ่งหัวมันแซง มาผู้เดียว มากับยาย ยายก็ว่าอั่น กดมันแซงบ่ได้มื้อนี้บ่เอาดอกว่าซั้น ไปลงงมปลาเสยพี่น้องเอ้ย คนอิหยังมาสั่งดูคัก อันนี้ผลงานมื้อนี้แหละพี่น้อง สิเมือแล้ว ย่าเฒ่าบอกว่าบ่ไหวแล้ว บ่ได้มื้อนี้บ่หมานเราขึ้นโคกว่าซั้น มื้อหน้าเราไปแก้มือใหม่ว่าซั้นเลาว่า ลงน้ำไปขี่เรือไปว่าซั้น หมายเก่าพู้นล่ะพี่น้องหมายก่นมัน เมื่อได้อพี่น้องวันนี้ เมื่อก่อนบัดนี้ หาหมอก้นบ่ได้เลยบ่มีเคียมันเลย หายากคักเคียมัน ไปพี่น้องไม้นาพอกันไหมเด้อจ้า สวัสดีเด้อพี่น้อง นี่เคียมันแซง